มาแล้วนะคะ ขับรถมาจากราชบุรี
ฮะ
เดี๋ยวจะต้องเล่าให้อาม่ากับอากงฟังใหม่อีกทีหนึ่งเพราะว่า
เรื่องอะไร
มีอากงปู่มาอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเขาจะมีตรงนี้เป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้ตอนแรกจะเป็นที่จอดรถแต่เดี๋ยวยุบเป็นให้
ตรงนี้ตอนแรกจะเป็นให้แก่จอดรถแต่ว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่เป็นบริเวณอากงเพราะว่าเขาคงต้องลงมาอยู่ข้างล่างอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
อากงพ่อพี่อยู่อ่ะ
อ๋อรู้
เขาจะเอาตังมาตั้งอะไรอย่างเงี้ยแถวๆเนี้ยนั่ง
อ่าอ่าก็เรื่อง ธุระแกอ่า
ใช่แต่ว่าป้าแม่ก็ลงมา นั่งเล่นด้วยได้
ได้
ไปดูห้องกงก่อนมาห้องเจ็ก
นี่คือตอนแรกห้องนี้มันจะเป็นห้องสตูดิโอไงแต่ว่าพออากงมาอยู่ก็เลยจะกั้นตรงนี้
อืมอืม อืม
เดี๋ยวจะกั้นทึบเลยแล้ว
อืม
ให้ขึ้นลงทางโน้นไอ้ส่วนสตูดิโอขึ้นลงด้านหน้าไป
อืมอืมอืม
อันนี้เตียงอยู่ตรงนี้ครับ
ฮะ
นี่มีเตียง
ช่างแหลมเขาทำเตียงให้แล้ว
อันนี้ตู้เสื้อผ้า
โอ
เล็กๆ
้
อันนี้ห้องอาแม่นะตรงเนี้ยเดี๋ยวจะเป็นกระจกลอนแก้วเหมือนประตูห้องกวางปัจจุบัน
จ้ะ อ๋อโอเค
เป็นกระจก
จ้ะ โอ้โหวางของได้เยอะแยะเลย
แล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นชั้นกระจกกระจกกระจก
อ่า
วาง
แล้วข้างล่างก็เป็นเก๊ใส่ของครับนะ นี่ห้องพระอ่ะแม่ดูห้องพระก่อน
เออแม่ดูห้องพักก่อน
ฟ้าห้องนี้ให้ลอยแก้ว
เนี่ยหิ้งวางพอไหมครับ
แม่อยากจะได้อีกชั้นหนึ่ง
อืม
เพราะว่าจะได้ตรงนี้จะได้วางได้เนี่ย
อืมอืม
อู้ชอบสวยสวยมาก
อ่า มาดูห้องไก่กันนี่ประตูห้องไก่
อ๋อ โอ้
ประตูสวยมากเลยชอบอ่ะ
เนี่ยคุณแม่มาดูเนี่ยประตูด้านในจะเป็นเกล็ด เหตุผลเพราะอะไรครับอธิบายสิ
ไม่รู้เลยอ่ะ
อ๋อครั้งแรกเนี่ยจะเป็นเกล็ดหมดแต่ว่าทีมแอร์เขาบอกว่าเดี๋ยวแอร์มันจะไหล
อ๋อก็เลยต้องปิด
เพราะห้องน้ำเป็นระบบเปิดนี่ไง
คือ
อ๋
ห้องน้ำ
เดิมอ่ะประตูจะให้เป็นเกรดแล้วทีนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวแอร์ห้องนอนไหลออกมาก็เลยต้องปิดอย่างนี้
อ อ๋อ กลัวแอร์จะไหลเข้ามาในนี้ อ๋อ
เดี๋ยวแอร์ทำงานหนักครับมัน
อ๋ออ๋อ แล้วน้ำตัก
อ๋อนี่ไงคุณแม่ติดราวนี่หมดแล้ว
แล้วระบบน้ำอุ่นนะกวาง
ฮะ
น้ำอุ่นแม่ต้องเอาไอ้นั่นมาไหมไอ้อันหนึ่งเล็กๆอ่ะ
เครื่องทำน้ำอุ่นอะเหรอไม่ต้องนี่มันเป็นระบบน้ำอุ่นรวมเป็นระบบน้ำร้อน
อืม อ๋อเหรอ ถ้าอย่างนั้นเหรอ
ถ้าแม่โยกซ้ายมันจะร้อนแบบลวกเลยนะครับ
อ๋อตาม
ต้องระวังเพราะ
แล้วก็
ต้องระวังใช่
ว่า มันเป็นร้อนจัดกับน้ำเย็นถ้าเกิดว่า
เออก็อยู่นั่นแหละตรงกลางอ่ะ
ต้องทำดีๆไม่งั้นมันจะลวก
แล้วมันจะเป็นระบบที่ต้มน้ำร้อนไว้ตลอดเวลาครับตลอด 24 ชั่วโมง
มันจะต้มน้ำที่ข้างล่าง
อ๋อ
นี่ตู้รองเท้าข้างหลังไม่ทำให้แล้วเดี๋ยวจะมีตู้ทีวีตรงนี้
อ่า อ๋อ
เนี่ยตู้รองเท้ามัน
เขาทำให้เขาทำไปแล้ว
แล้วทำไม
ไปดูห้องนอนดีกว่าปะ
อ่ะ
แม่ยังมีโต๊ะเลยนะแม่
ทีนี้ห้องแม่ที่บอกว่ามันจะต้องโต๊ะเครื่องแป้งใช่ไหม
อืม
แล้วมันเนี่ยอันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าเดี๋ยวให้เขาแขวนราวให้
อ๋อ อ๋อ
เหมือนบ้านเก่าอ่ะ
อ่าอ่า
ทีเนี้ย
แล้วแม่ติดผ้าม่านเองใช่ไหมครับ
อาแม่จะติดผ้าม่านไหมแล้วแต่
โอ้ยกวางแล้วชั้นนี่อีกอะตั้งเยอะตั้งแยะ
อันนี้มันเป็นตู้ไงที่ผมบอกว่ามันมาจากตู้ดาดฟ้าตู้ของเล่นเก่าอ่ะ
โอ้โห
แต่ตู้เนี้ยเก็บของได้เยอะมาก
วาง
ไม่อันนี้เป็นลิ้นชักนะแม่อันนี้เป็นลิ้นชักหมดเลย
วางของได้เยอะมาก เออใช่
ตรงนี้เป็นลิ้นชักไว้ของได้
นี่จริงๆแล้วนะ
คือตอนนี้เตียงมันชิดกันไปไหม ถ้าเกิดอยากจะให้ห่างกว่านี้เราจะต้องผลักตู้เสื้อผ้าออกไปหน่อยซึ่งทางเดินมันจะแคบลงอย่างเงี้ย
แล้วแต่ครับอันนี้
แล้วแต่ว่าจะเอายังไง
ดีแล้วเนี่ยดีแล้วแล้วตรงนี้ไม่ต้องทำชั้นแล้วนะกวางไม่ต้องมาซื้ออะไรมาใส่แล้ว
หรือปะแม่จะให้มี ราวแขวนเสื้อตรงนี้อีกชั้นหนึ่งอันนี้ห้องน้ำก็จะเป็นเหมือนของไก่เป๊ะเลย
ก็จะเหมือนของไก่
อืมเหมือนกันเป๊ะใช่
แต่เหมือนเอ้ยเล็กกว่านะเล็กกว่าของไก่นะ
เล็กกว่าปะไม่รู้อ่ะ
แม่
เนี่ยเราแขวนผ้าเล็กติดแล้ว
แค่นี้ก็โอเคละ
อันนี้เดี๋ยวเป็นกระจกอ่ะ
อืม
นี่แขวนผ้าเช็ดมือ
อืม
อ่ะเสร็จภารกิจวันนี้นะคะก็วัดผ้าม่านไปของชั้นนี้ ส่วนห้องอากงอาม่าแล้วก็ส่วนตรงสตูดิโอวัดไปแล้วนะคะมันจะมีแบบผ้าม่านและม่านม้วนอะไรอย่างนี้ อ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวจะกลับแล้วนะคะ ใกล้ความจริงขึ้นมาทุกทีประตูสวยๆชอบมาก
นี่เก็บสีอยู่เก็บสี
เก็บสีใช่ไหมเห็นเขาไล่ทา ชอบประตูมากเลยอ่ะ ประตูสวยมากเลยถูกใจ ประตูห้องน้ำก็สวยเลยนี่ประตูขนาดประตูห้องน้ำนะชอบมากชอบสีชอบลาย เดี๋ยวห้องอากงอาม่า
ก็คุยกันมาแล้ว
อ๋อก็มีแล้วนะเพิ่งเห็นมีหมดละประตูเหมือนกันหมดห้องนี้
อืม ใช่
สวยสวยใช้ได้